สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หมูน้องออคิดสบายเจสสิก้ากันอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับนี่คือ เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งสระผม ก็ เราจะพามาชมกล้วยไม้ชนิดที่แบบว่าออก น้องชอบออกดอกดกๆช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะแล้วออกดอกดกแบบว่าพรั่งพรูมาก สวยงามจริงนะ เดี๋ยว เดินเข้าไปก่อนข้างในก่อน อันนี้ก็โอ๊ยแวะก่อนมาดูตัวนี้ก่อน นี่คือเอื้องสายลูกไม้ไต้หวันนะจ๊ะ น้องออกดอกมาให้ชมกัน โอเค เดินตามมาเรื่อยๆนะ เห็นหรือยัง เดี๋ยวเรายังไม่ได้จัดแจงสถานที่เราจัดแจงให้มันอยู่ด้วยกันก่อน แล้วถ่ายคลิปรวมๆกันมันจะได้สวยงาม นะ อ่ะ นี่คือข้างหลังเลยเห็นไหมนี่ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวกลับกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง นี่วันนี้เราก็จะพามาดูตัวนี้กันนะจ๊ะ นี่ ดูกันก่อนดูกันก่อนก่อนเดี๋ยว ให้ดูกัน นี่น้องสีสวยมากสีหวานมากแม่ อ่ะเรามาเข้า เรื่องกันเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นลูกผสมของ เข็มม่วงเข้ากับเข็มชมพูเวียดนามนะจ๊ะ เข็มม่วงเข้ากับเข็มชมพูเวียดนามหรือที่ว่า จะเรียกสั้นๆว่าเข็มเวียดนามลูกผสม นี่ เรามาดูกัน ตัวเข็มม่วงเนี่ย Ascocentrum ampullaceum เนี่ยก็จะเป็นไม้ ที่พบในประเทศไทยดอกจะมีสีม่วงสีม่วงนะจ๊ะ สีม่วง ใบเขาก็จะเล็กใบเขาก็จะไม่ยาวเท่านี้ใบเขาจะสั้นกว่านี้ แล้ว เข้ากันกับ เข็มชมพูเวียดนามหรือมีชื่อวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Christensonianum Christensoniana vietnamica นะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเข็มชมพูเวียดนามเนี้ยเป็นกล้วยไม้เฉพาะถิ่นที่พบที่เวียดนามแห่งเดียวในโลก เป็นกล้วยไม้เฉพาะถิ่นนะจ๊ะอยู่ที่เวียดนาม แต่ว่านำมาเข้ากับเรื่องเข็มม่วง เป็นกล้วยไม้ป่าบ้านเรา ก็กลายเป็นว่าไทยผสมเวียดนามนะจ๊ะ ก็จะเป็นไฮบริด นะ แล้วเราก็มาดูกันเลย เหมือนที่เคยบอกลูกค้าเสมอว่า กล้วยไม้ชนิดนี้มีความสำคัญไม่ใช่สำคัญ มีจุดเด่นก็คือ ดอกเขาจะออกตั้งแต่ข้างล่างเลยเห็นไหม เนี่ย ไล่ขึ้นไปเป็นพุ่มเลย แล้ว ตรงโคนเก่าสามารถออกซ้ำได้อีกในปีถัดไปนะจ๊ะ นี่ น้องออกดอกเก่งเวลาออกดอกนะน้องจะแบบว่าดก ออกดกออกซ้ายขวาเลยเห็นไหมเนี่ยนี่ข้างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา อย่างช่อนี่ก็2ช่อ3ช่อ แต่ว่าอันนี้คือดกมากต้นเดียวต้นแรกนะกี่ช่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้นเนี้ยเห็นไหมต้นเนี้ย10ช่อเลข1คือ10ช่อเลย เนี่ยดู น้องน่ารักมากน้องจะสีหวานๆแหววเลยนะ น่ารักจริงๆน้องเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะจ๊ะ และไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่มันไม่ใช่ไม้สูงอะไม่ต้องใช้อากาศเย็นในการเลี้ยงพื้นราบธรรมดาก็ออกดอก สีเขาสวยจริงๆดูสิ เห็นแล้วหลงรักเลยเอาจริงๆนะ เนี่ยแล้วลูกค้าถ้าแบบว่าบ้านลูกค้ามีต้นไม้นะเอาไปแปะแบบว่าตรงคบไม้อย่างเงี้ยแล้วเวลาออกดอกก็สวยงาม นะจ๊ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่หอมนะ ตัวนี้ไม่หอมพ่อก็ไม่หอมแม่ก็ไม่หอมลูกออกมาก็ไม่หอม แต่ว่าเลี้ยงง่ายจ้ะ เลี้ยงง่าย ออกดอกดกช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะดูสิ น่ารักจริงๆ แล้วรากเขาก็จะยาว สวย <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราพาไปไอ้นี่ก่อน ไม่เอาเดี๋ยว ไอ้คลิป ไอ้ตัวกุหลาบไม่ใช่กุหลาบ เข็มชมพูเวียดนามเดี๋ยวเอาไปถ่ายคลิปนึงดีกว่าตอนนี้มันกำลัง มีต้นที่แทงช่อออกดอกอยู่ เราก็มาดูลูกตัวลูกผสมก่อน แล้วเรามาดูใกล้ๆ น้องน่ารัก ดูสิ และราคาก็ไม่แพงอยู่ที่ไม้ละ200 บาทนะจ๊ะ ไม้ละ200 บาท นะ แม่น้องน่ารักเลี้ยงง่ายด้วย ก็ถ้าใครชอบก็ รีบ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะเพราะว่าของดีมีน้อยนะจ๊ะ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า